สวัสดีครับ ผมจะเปิดไมค์เล่นเกมนะครับ คุณอาจจะทำไม คุณอาจจะเอ่อได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเสียงไหมครับแต่ น่าจะเป็นเสียงเล็บของผม กระทบกับหน้าจอนะฮะมันยิงไม่โดน Jesus เล็งเลย มันก็เล็งเหมือนกันล่อมาเลย ล่อมาเลย หลบก่อน อ่า อุ้ย อุ้ย จี จี มันตัวหนึ่งผมเห็น มันมีคนหนึ่งอะมันมีคนหนึ่งอยู่ข้างหลังอะ เออ อีกตัวหนึ่ง แหลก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  เออ มันแคมป์ อันนั้นฝรั่งเศส เมื่อกี้มันคุณโอ้นั่น ปล่อยเพื่อนเราจัดการไปผมเชื่อว่าเออเราจะตาย What no no ทีหลังต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่ง เชี่ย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  ผม